สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้าน หลังน้อยๆที่มีความสุข ก็มาดูหลานสาว สุดสวยของประจำบ้าน ไปแล้ว อีกคนยังไม่ตื่นเลย ตัวนี้ ไปเดิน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 ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนรักสำหรับ คุณปุ้ยนะฮะ แล้วก็คุณแฮกครับ ก็ที่มีน้ำใจมาส่งผมถึงยันนครปฐมยันบ้านเลยครับ ก็ขอบคุณเพื่อนรักสองคนนี้มาก ยังไงก็ ขอบคุณจริงๆจากใจเลย ยังไงก็เจอกันตอนกลางคืนที่ร้านนะเพื่อน บ๊ายบาย เจอกันยี่สิบสี่จ้ะ